Digital Condom มีแนวคิดคล้ายๆกับถุงยางทั่วไป คือจะเน้นเรื่องความปลอดภัยในการมีเพศสัมพันธ์ ถ้าเราไม่พูดต่อนี่ก็ไม่มีทางมีใครเดาได้เลยว่า Digital Condom นี้จะไว้ทำอะไร
อืม แต่ที่จริงแล้วนะครับ Digital Condom เป็นสิ่งที่สำคัญในยุคนี้มาก ๆ เลยครับ
ใช่แล้วครับ เพราะเป็นการป้องกันการแอบถ่ายภาพหรือวิดีโอ ตอนมีกิจกรรมส่วนตัว ทำงานผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Camdom วิธีใช้ก็ง่ายมากครับ แค่เปิดแอป Camdom ก่อนมีกิจกรรมส่วนตัว แอปนั้นจะเชื่อมต่ออุปกรณ์ของทั้งสองฝ่าย พร้อมกับปิดกล้องและไมโครโฟน ถ้ามีใครแอบเปิดการเชื่อมต่อโดยไม่ได้รับอนุญาต ระบบจะส่งสัญญาณเสียงเตือนทันที ส่วนวิธีการปลดล็อกนั้นก็แค่กดปุ่มปลดล็อกค้างไว้ สาม วินาทีพร้อมกัน ก็จะแยกอุปกรณ์ออกจากกันทันที